อ่ะชีวิตสบายดีเออเออเออเห็นเพียงอยู่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวต่างประเทศโดยโลกโยกโลกครับพี่น้องครับ อ่ะวันนี้ก็วันที่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหรือวันที่สิบสามเดือน เอ่อสองสองพันสิบหกพี่น้อง วันศุกร์วันอาศุกร์วันเฮอพี่น้องครับผมวันนี้ขอให้มันมาด้วยพี่น้องเลยปังๆครับผมลาบวัฒนามาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจานทอนสู้รวยๆพี่น้องครับเออ ช่อง YouTube ช่องเพจช่องเพจช่อง TikTok ด้วยพี่น้องจานทอนครับผมก็ต้องไปติดตามไว้หลายๆเยอะๆเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้หังได้รวยได้เฮงขอให้มันมาปังๆทำงานไปพี่น้องเดี๋ยวจะมาห้องเพลงให้ฟังอยู่พี่น้องนี่ของอาจารย์เกิดหนูห่วงบุญเกิดหนูห่วง บัวสาวบัวพาคนละหมุนมัวด้วยพี่น้อง ไปครับ เพื่อที่บอกเสียเวลาพี่น้อง เยอะ เยอะ พอได้ยินข่าว ลูกสาวที่อยู่เวียงจันทน์ อกเอ้ยอกแม่บัวพัน สุขสันต์นั่งกินน้ำตา กระแสข่าวว่าลูกสาวที่ซื่อบัวพา ปะลาทิมการศึกษา ลงตัวติดไปสังคม ข่าวบัวพาถึงสายลวงหลอก หัวใจแตกปอก กลายเป็นทาสสังคม โดนนาโลกตกโลกีที่แสนโศกมม ขาดของมาลม คืออารมณ์ชายลวง จากข่าวข่าวเรื่องราวแสนเศร้า เจ็บปวดร้าว อกแม่บัวพัน สิบบ้านสาหาบ้านลือที่เขาโศกหัน เอ่ยอกแม่บัวพัน เหมือนตายทั้งเป็น ข่าวแม่เฝ้าเขียนส่งจอบอ อกเอ้ยอกแม่ยังรอ รอคอยกับพื้นฐานถิ่น อยู่บ้านเฮาเขาในเล้ายังพอได้กิน คนปลาดุกกับยอดกฐิน ยังดีกว่าไปเสียคน เยอะ อ่ะคนแรกคนแชร์เลยเพื่อนเด้ออยู่ตำบลคนใดก็ได้คนแรกคนแชร์จานทอนส่งรวยๆครับผมไปเฮงรวยๆมานี่ จากข่าวเรื่องราวสาวแสนเศร้า เจ็บปวดร้าว อกแม่บัวพัน สิบบ้านซาหาบ้านลือที่เขาสุขสันต์ อกเอ่ยอกแม่บัวพัน เหมือนตายทั้งเป็น พอได้ยินข่าว แม่ฝ้าวเขียนส่งจอมอ ลูกเอ้ยว่าแม่ยังรอ รอคอยกลับคืนฐานถิ่น อยู่บ้านเฮา เข้าในเล้ายังพอได้กิน เก็บกระดูกกับยอดกฐิน ยังดีก็ไปเสียคน กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้ออยู่กับคนได้กันเลยครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆครับผมเองรวยๆทุกท่านทุกคน ไปรอดปลอดภัยหาเงินห่างมีร่ำรวยขอให้มีสุขลาภเงินทองใกล้จะฮอดวันวาเลนไทน์แล้วพี่น้องเด้อ เอาเฮงๆครับบ๊ายบายครับ มานมานรวยรวย